ZTV.
บริษัท โตโยต้า มอเตอร์ ประเทศไทย จำกัด ต้อนรับลูกค้าร่วมสัมผัสสมรรถนะอันยอดเยี่ยมของ Corolla ALTIS ใหม่ ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นอีกระดับพร้อมที่จะให้พิสูจน์ถึงสมรรถนะอันเป็นเลิศทางด้านความทนทาน เกาะถนนการทรงตัว และความแม่นยำในการควบคุมพวงมาลัยค่ะ สมรรถนะอันดีเยี่ยมเช่นนี้อยู่ในรถยนต์ทุกคันของ toyota ไม่ว่าจะมองหารถครอบครัวที่ไว้ใจได้ หรือรถสปอร์ตที่มอบประสบการณ์การขับขี่ที่เร้าใจ พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการ toyota อยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์มานานหลายทศวรรษ ไม่เคยหยุดยั้งที่จะพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ให้มีความล้ำสมัย มีความภาคภูมิใจ และมีความมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศในการมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าค่ะ ในครั้งนี้ยังได้ร่วมฉลองความสำเร็จของ Toyota GAZOO RACING TEAM THAILAND ที่คว้าแชมป์โลก 4 ปีซ้อนในรายการแข่งขันรถยนต์มาราธอนระดับโลกที่ประเทศเยอรมัน toyota เชื่อว่าความมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์นวัตกรรมและการเพิ่มประสิทธิภาพของรถยนต์ในทุกด้านจะช่วยสร้างยานพาหนะที่ล้ำหน้าและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะเป็นที่ชื่นชอบให้กับลูกค้าคนพิเศษทุกคนค่ะ